วันนี้ก็จะมาขอประชาสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของการนวด oncology นะคะ oncology คือการนวดที่คนที่เป็นมะเร็งเนาะบางทีลูกค้าคนผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีความเจ็บปวดเขาก็อยากมานวด แต่การนวดนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่เราจะนวดแค่เบาๆนะคะ เพื่อให้เขาผ่อนคลายก็คือบริเวณของผิวของลูกค้าชั้นผิวของลูกค้าเลย เพื่อให้เขารู้สึกมีความสุขให้รู้สึกสบาย เพราะเราจะไม่นวดถึงมัดกล้ามเนื้อเลย เราเป็นการนวดโดยการใช้แป้งนะคะ แล้วก็สามารถนวดให้เขาผ่อนคลายตรงไหนที่มีแผลตรงไหนที่เกิดเอฟเฟกต์จากการให้คีโม หรืออะไรที่เอฟเฟกต์จากการที่เป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทำการนวดบริเวณตรงส่วนตรงนั้น เราก็จะ avoid เราก็จะไปนวดตรงที่มันเป็นเรื่องของระบบต่างๆ ในร่างกาย หรือตรงไหนที่มีเช่น บางคนเนี่ยอาจจะปวดคอบ่าไหล่การที่เราใช้ตัวที่มันเป็นแป้งนวดเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกค้า feel เหมือนการทาแป้งเลยค่ะ นวดเหมือนการทาแป้งนะคะ ทาแป้งเด็กเบาๆนะคะ เพื่อให้เป็นการ retreat จิตใจของเขาเพื่อให้เขารู้สึกมีความสุขการที่เราได้ไปแตะต้องหรือไปส่งพลังงาน หรือไปส่ง energy หรือไปส่งสิ่งดีๆ ให้เซลล์ในร่างกาย หรือการเปลี่ยนเซลล์ใหม่นะคะ จากพลังงานในมือของเราทำให้ลูกค้าที่เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกมีความสุขนะคะ เพราะเราได้ส่งพลังงานอันดีๆของเราเนี่ยให้กับเขาพอเราได้ส่งพลังงานที่ดี เขาก็จะรู้สึกว่าเออเขามีความสุขจังเลยนะคะ หลายๆ คนถามว่าเอ้ยครูแคทคะป่วยโรคมะเร็งเนี่ยเราไม่อยากชาร์จเขาเลยเราสงสารเลยที่จริงนะคะ ใครที่เรียนจบในด้านนี้ก็สามารถที่จะทำงานกับ NHS ได้ NHS ก็จะเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ สามารถที่จะเข้าทำงานกับ NHS ในเรื่องของการเป็น massage therapy ได้เลย หรือบางครั้งเนี่ยคือคนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ เราแค่มองว่าเราเป็นการ healing เขาเป็นการรักษาเขาทำให้เขารู้สึกดีขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเพื่อน เขามีคนที่คอยคุยด้วยไม่รู้สึกเดียวดายเขามีเพื่อนแล้วเขามาหาเราเขารู้สึกมีความสุข เป็นการ healing ความสุขให้เขานะคะ ไม่ใช่นวดไม่ได้ นวดได้นะคะ แต่ต้องนวดให้ถูกวิธี คนที่จะทำเรื่องของ oncology ได้หนึ่งคุณจะต้องมีใบ certificate นะคะ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการซื้อประกันได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยถ้าสมมติว่าคุณมีใบประกาศแล้วคุณซื้อประกันได้ คุณก็สามารถที่จะนวดผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งได้นะคะ ใครสนใจนะคะ ที่จะมาเรียนคอร์สนี้โอ้บอกเลยว่าปังมากก็เดี๋ยวนี้เราจะต้องรักษาตามอาการนะคะ นวดตามอาการรักษาตามอาการเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกเป็นไงคะดีขึ้นเลยนะคะ ก็สนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามครูแคทได้เลยแล้วเราเจอกันค่ะบาย